ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในช่อง CP Gamer อยู่ในผมนะครับ <laughs> อยู่กับผมนะครับนายบาสนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนมีเน็ตฟรีกันอีกแล้วนะครับ เน็ตฟรี EP ที่2ไม่ต้องใช้แอปอะไรครับตานี้นะครับ ไม่ต้องใช้แอปอะไร ใช้แค่ Sim to Move เท่านั้น คุณต้องมีซิมก่อน ซิมนั้นของคุณต้อง ผ่าน 2 เดือนไปซะก่อน คุณจะมีสิทธิ์ 2 ครั้ง ที่จะใช้เน็ตฟรี ผมมี 6 สิทธิ์ ผมจะบอกเนี่ย ผมสมัครไปแล้วนะครับ ผมจะมาบอกเลย กดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 เอ้ย ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะ ก็กดไปแบบนี้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ฮะ ขอรับสิทธิ์ ขอรับสิทธิ์ แต่ผมมีทางลัด เพียงแค่ กดไป ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม และ โทรออก พอโทรออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อความนะครับ มันก็จะส่งข้อความมา ส่งข้อความว่า เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอข้างบนเนี่ย เนี่ย ไอตัวเนี้ย เห็นไหม ไอข้างบนเนี่ย เนี่ย ไอ1 ทุ่ม1 ทุ่ม 1 นาทีอ่ะ 2 อันเนี่ย มันจะส่งข้อความ ELN โปรอะไรมาอะไรไม่รู้ แล้วก็อันสุดท้ายเลยเห็นไหม มันว่า 3G 1 วัน ผมสมัครเที่ยงคืน เวลาหมดมันก็จะหมดเที่ยงคืนนะฮะ มีเน็ตแรงๆแบบนี้ก็คุ้ม เน็ตแรงๆนะครับ ผมขอบอกเลย ผมใช้มาแทบจะ1 ปีละ สามารถนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ ให้กดแชร์นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้า หรือเป็นกำลังใจทำช่องต่อไปขอบคุณครับ เห็นไหม เมื่อตะกี้เนี่ยคลื่นมันหมดอ่ะ ต้องไปทะเลซะแล้ว <laughs> อย่า คลื่นแม่งหายวับไปเว้ยนะเอานะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผม ก็ขอลาตัวไปก่อน ย้ำ2 เดือนสามารถใช้ได้2 ครั้ง คุณซิมทูต้องผ่าน2 เดือนซะก่อน คุณจะสามารถใช้ได้ ไม่เชื่อก็ลองกดดู สำหรับคลิปนี้ เอ้ยมัน มีขอเช็คสิทธิ์ด้วยนะ ผมจะบอก เช็คสิทธิ์ เนี่ย เห็นไหม ตรวจสอบ สิทธิ์คงเหลือ มันก็จะบอกว่าสิทธิ์ของคุณเหลือ2เหลือ1เหลือ3อะไรบ้าๆก็ ว่ากันไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah.